หนึ่งร้อยปีที่ข้าได้หลับไหล ความทรงจำที่ข้าได้ขาดหายไป ความทรงจำอันเลือนลางที่ข้าคิดยังไงก็ไม่ออก ตำนานเล่าขานของเซลดา ลมหายใจแห่งพงไพร
Open your eyes.
สวัสดีครับ ท่านจอมปีศาจกานอน
<laughs> ว่าจังใด
คือว่าอาจารย์แดงมีอะไรจะฝากที่ท่านได้ทำลายเมืองไฮรูนะครับ
<laughs> เว้ามาโลด
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้สัตว์
โอ้ยกระตุกจีกระชากใจ
หืมธรรมะของอาจารย์ โอ้โห กานอนถึงกับหัวร้อนกันเลยทีเดียว โอ้ สุดยอด สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Legend of Zelda Breath of the Wild นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีท่านผู้ชมนะครับ เพิ่มขึ้นมา สอง ท่านนะครับ เป็น ห้าสิบ ท่านแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง leeongame นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมากอบกู้ตัว Divine Beast แวนลูตะกันต่อนะครับ หรือว่าเจ้าช้างน้อยนั่นเอง แต่จริงๆตัวมันก็ไม่น้อยนะครับ ตัวใหญ่มาก ก็ตอนนี้เข้ามานะครับ เจอ อือหือหมา อือหือเป็นไง เป็นไง อืม ผ่านสนามรบมาเยอะ อืม ก็ตอนนี้เจอเจ้าหุ่นยนต์การเดียนนะครับ คอยมาขัดขวางเรานะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเอาลูกระเบิดนะครับ ขว้างลงไปตรงพวกพลังของกานอนนะครับ เรียบร้อย พลังปีศาจหายไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ skill น้ำแข็งนะครับ ยกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าว่าสายตาผมหันไปเจอ อัน อึ เอ้ย โอ้ ไม่ติด ไม่ติด อืม ยากจัง อืม ดึงได้แล้ว ก็ตรงนี้ผมมาเจอหีบสมบัตินะครับ มีอะไรอยู่ข้างใน ตึงตึง โอ้โห ชิ้นส่วน แหม เดี๋ยวตรงนี้เราจะใช้ skill น้ำแข็งเปิดประตู เรียบร้อยครับ เปิดได้แล้ว เอาละ ตอนนี้เราจะมาเอาแผนที่กัน Cigarette Activity อืม อืม ช่วงนี้หวยออกอะไรเนี่ย อืม ไหนดูสิ โอ้ เป็นช้าง แสดงว่าห้าหกแน่นอน โอเค เดี๋ยวเอาไปแทงหวย หืม เสียงใครอะ เฮ้อ เสียงขององค์หญิงแน่เลย องค์หญิงทีฟาสินะ โอเค ผมจะนำรูตะกลับมาให้ได้ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้แมปของเจ้าตัวช้างรูตะมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราเราจะต้องใช้พลังแม่เหล็กนะครับ หมุนนะครับ อืม ของข้าจะหนักเลยทีเดียว เอาข้างบนแบตเตอรี่จะหมดอีก เอาช่างมัน เอาละได้ละ เดี๋ยววิ่งมาตรงนี้ก่อน ใส่ชิคเกล็ตเข้าไป อืม โอเค องค์หญิง เหลืออีกสี่จุดสินะ เอาละจ้ำจ้ำจ้ำ วิ่งขึ้นไปข้างบนลิง วิ่งขึ้นไป เฮ้ย โอ้ย ตัวหุ่นยนต์ นี่แน่ นี่แน่ เจ้าพวกเอนเชียน อยู่กับใครไม่อยู่ แปรพักไปอยู่กับกานอน เอาตรงนี้ เดี๋ยวเราจะยกงวงช้างของรูตะขึ้นนะครับ เพื่อจะได้เอาพลังน้ำนะครับ มาหมุนกังหันตัวชิ้นส่วนของรูตะนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็จะเอาพลังน้ำแข็งนะครับ เอาละ ปิดทางน้ำไว้ เรียบร้อยกระโดดลงไป ปุ๊บ เอ้ย ชิคเลตแอคทีฟ เรียบร้อย โอเคเจ้าหญิง ผมทำได้แน่ เหลืออีกสามจุด ตอนนี้เดี๋ยวทำลายน้ำแข็งนี่ก่อน ไปได้ไหมเนี่ย อืม ไม่ได้แฮะ เอาใหม่ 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 ขึ้นใหม่ อืม เดี๋ยวเอาน้ำแข็งขึ้นตรงนี้ โอ้ย ขึ้นไม่ได้ติด โอเค ขึ้นได้แล้ว ฮึบ เอา ทางขวามีทางขึ้นปะโถ เรานี่ตาเซ่อซ่า ไม่เป็นไร ข้างบน อือหือ นี่ดวงตาแห่งปีศาจแล้วอ้าวทำไม ทำไมเจ้าวัวทำไมเฮ้ยกระสือวัวเหรอ อืม ไม่กลัว ตรงนี้ก็เป็นฟันเฟืองที่เรายกงวงของเจ้าลูตะขึ้นมานะครับ เพื่อให้น้ำมันหมุนฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เราจะได้ลงไป เอ่อ ตรง terminal ได้นะครับ เอาละ ล็อกไว้ก่อน เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเหมือนตัวเปิดประตูนะครับ โอเค ล็อกไว้ เรียบร้อย ได้หรือยัง อ้าว โหย ไม่ติด เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อืม ลงมาสิ ลูกตุ้ม นั่นแหละ ล็อก เรียบร้อย ล็อกอะไรก็ล็อกได้ แต่ล็อกหัวใจเธอล็อกไม่เคยอยู่เลย เฮ้ย หวานเจี๊ยบ โอ้โห กระเจี๊ยบเลย อืม โห ตอนนี้ไม่ อุ๊ย อุ๊ย โดน อุ๊ย โดนเส้นหนาม อุ๊ย อือหือ อือหือ เส้นหนามทิ่มอีกแล้ว อืม เอา รีบ รีบ รีบขึ้นข้างบน นั่น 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 เอาละ หมุนมาตรงนี้ละ จะเวียนหัวนิดนึงนะทุกคน เอ้ย อื้อหือ แหม กว่าจะได้ เรียบร้อย ตรงนี้เราก็ได้แล้วนะครับ นั่นแหละ โอเค เราก็ออกจากตรงนี้ ไปทางไหนต่อดี เฮ้ย เฮ้ย สู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้น เอาไม่ใช่ ลงมาตรงนี้ มีอะไรให้เก็บ โถเอ้ย หอกธรรมดา ไม่เอา ไม่เอา นั่นแหละ เจ้าการเดียน อืม อืม เป็นไง เป็นไง บอกแล้วอย่าแปรพัก ตรงนี้เราเปิดน้ำตก มีข้าวเหนียวไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปตรงข้างหน้างวงของเจ้ารูตะนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องให้งวงของเจ้ารูตะลงมาซะก่อน ก็ให้พอดีกับผนังข้างหน้าเนาะ เจ้ารูตะก็ ยกงวงลงมานะครับ พร้อมกับส่งเสียงร้องนะครับ เออ อื้อหือ นั่นดวงตาแห่งปีศาจ เอา อื้อหือ ไม่โดนแฮะ เอาใหม่ พ่นกระสือมนุษย์วัวมาอีก มามามาอืมจะงับทำไม จะงับเหรอ นี่ เป็นไง ดูสิ มีอะไร อือหือ ชิ้นส่วน เราก็นึกว่าจะมีพวกอาวุธ แรงๆซะหน่อย เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ฮะ เอาใหม่ เฮ้ย ย่อ พลังแห่งวายุ เอ้า วายุหรือสายลม เอ้ย ยังไงก็ได้ แต่เรา แต่เราไปตรง อือหือ ไปข้างหน้าไม่ได้ เอาใหม่ ยกงวงเจ้าโรตะขึ้นก่อน เอาละ โอเค ได้พอดี เอา เอา ติด ติด นั่นไง terminal กดได้แล้ว เป็นไง เหมือนแปะบัตรเครดิตเลยไหม รูดปื๊ด รูดปื๊ด โอเค เหลือ อย่างเดียวนะเจ้าหญิง อืม มองทางซ้าย กระโดดลงไป อือหือ ดวงตาแห่งปีศาจอีกแล้ว ใช่ไหมเนี่ย อ้าว ไม่ใช่ฮะ กล่อง เปิด เปิด โอเค ได้กระสุนน้ำแข็งมาสิบ อือหือ พลังเจ้ากานอนนี่ช่าง ชั่วร้ายเหลือเกิน ตรงนี้อะไรเนี่ย โอ้โห ไฟ อยู่ในปาร์ตี้ร้อนดังกับไฟเยอร์ แต่ตรงนี้เราจะกด terminal ไม่ได้นะครับ เราจะต้องดับไฟก่อน นี่ดวงตาแห่งปีศาจเหรอ ทำไมมนุษย์วัวอื้อหือ อื้อหือ จุบ อื้อหือ น้อย ทำเสีย เสียภาพพจน์พระเอกหมด อืมอืม อุ๊ย เอาอีกแล้ว มา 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 เข้ามาสิ เข้ามา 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 นี่แน่ นี่แน่ ทำเสียภาพพจน์พระเอก เอาละไขนี่ไหม มา เอ้ยหนึ่ง สอง อืมดึงยากเอ้ยเอ้ยสามสี่ ลงมาสิลงลงลง ห้าห้า หก เปิดเปิดเปิดอือหือลงยากลงเย็นเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยเฮ้ยใช้พลังอะไรลูตะ ยกงวงลงมาหน่อย โอ้ ยกงวงลงมาเอาไม่ถึงอีก เอาไหมเอาไหม ยกยกงวงลงมา อืมลูตะ อีกลูก ยกลงมาอีก น้ำถึงยังเนี่ย เอาเลยอีก ไม่ถึงแฮะเอาไหม รูตะยกงวง นั่นแหละ โอเคดับไฟได้แล้ว ก็ตรงนี้ก็เป็นกลไกของเจ้ารูตะนะครับในการป้องกันตัวเองนะครับ ชิคเกตได้แล้ว You active all terminal
Control unit. There should be a new
โอเคเจ้าหญิง
Head there. Be careful not to let your guard down.
อืมเจ้าหญิงบอกว่าอย่าประมาทนะครับ Let your guard down นะครับอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ เราก็จะไม่ประมาทนะครับ ซึ่งเจ้าหญิงทีฟาก็บอกว่าอย่างนี้นะครับ เป็นเจ้าหญิงแห่งเมืองมนุษย์เงือกนะครับ เอาล่ะเปิดตรงนี้มีอะไรไหม โอ้โห ได้ silver มา หนึ่งร้อย เอาแหละมาสู่หัวใจหลักของเจ้า รูตะกันแล้ว อืม เอาละแตะชิคเกเลตอุ้ยโอ้ยโอ้ย พลังชั่วร้าย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อือหือ ร่างแยกของเจ้ากานอนเลยเนี่ย โอ้โหอือหือ อุ้ยอาวุธมันเหรอเนี่ย อืม โอ้โห วอเตอร์ไบรท์ กานอน อือหือจะไว้
That thing is one of Ganon's creations. I put up as much of a fight as I could, But it proved to be my demise one hundred years later.
โอเค
I believe that you are well prepared for this moment. I have
ผมเตรียมตัวมาเพื่อช่วงเวลานี้อยู่แล้วเจ้าหญิง ไม่ต้องห่วงนะเจ้าหญิงที่ฟ้า เอาละเข้ามาเลยมา ใจรู้ว่าไผเป็นไผ เดี๋ยวอาวุธนี่ลูกธนูระเบิด มาอืมยัดเข้าหน้าไปหนึ่ง มามามา เป็นไง หอกยาวนักเหรอมีอาวุธเป็นหอกเหรอ เจอธนูเข้าไปเป็นไงอือโอ้ยจุกพูดไม่ออก โอ้ยหัวที เลือดแทบสุดอือหือ เอ้ยเอ้ยกิน มีอะไรกินหมด มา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  เพิ่งเปลี่ยนเป็นอาชีพ hunter เลยมา อืมยัดเข้าอีกหนึ่งดอกอือหือสวน อืม ประมาทไม่ได้เลยยัดเข้าไปอีก อืมอืมง้างอีกโอ้ยดีนะหลบได้ มานี่แน่ มา โอ้ยเอาว้าไปอีกแล้ว โอ้ยกินกินกินก่อน มีอะไรต้องกินตอนนี้ ยัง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 อีก โอ้ยอือหือ skill ปาหอก อืม โอ้ไม่เป็นไรเจ้าหญิงผมไม่เป็นไรโอ้โหโดนอีกแล้วเนี่ยไม่เป็นไรโอ้โห เจ็บเข้าไปถึงซวงโอ้ยมีอะไรกินหมดโอ้ยกิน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 โอ้ยโอ้ยไม่ได้ทำเนื้อมาไม่ได้ทำเนื้อย่างอืมกินอืม เอาไหมเอาไหมเฮ้ย นี่แน่เป็นไงเป็นไงเจ็บไหมเจ็บไหม อืมบอกแล้วอัพเด็กมาเยอะ อืม โอ้โหโอ้ยอะไรอีกเนี่ยโอ้โหพลัง ปลุกอะไรขึ้นมาอีก อือหือ
Careful, do not let
โอ้ยเออ ให้เราบังคับเราขึ้นเกาะอืม จะว้าไปไหนเนี่ย เอาละง้างยิงง้างยิงเอาเอาน้ำแข็งขึ้นมาอีกยิงเข้าไป ยิงโอ้โหโอ้ยดีดีอัพเอจีเยอะดียิงเข้าไป กัดนี่นะพวกการนอนพวกกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกน้ำ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับขึ้นฟ้าก่อนเอาลิงไม่ขึ้นเรา ลิงจะว่ายไปไหนเนี่ย ขึ้นก่อนขึ้นก่อน อือหือ เออลูกพับก็ได้วะ เอา อืมโอ้ยโอ้โห skill น้ำแข็งโอ้ยโอ้โหโดนไม่ทันโอ้ยลงน้ำพ้นไหมเนี่ย โอ้โหเฮ้ยเออโอ้ยโอ้โห โอ้โห skill อะไรเนี่ยโอ้โหทำไมแรงจัง อือหือ สายอะไรกันแน่เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหเอาน้ำแข็งขึ้นมาอีกแล้ว เอาละ หนามยอกก็ต้องเอาหนามบงหนามบงบงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอมันบงแทนอืม เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยเฮ้ยโอ้ย ลูกบัวก็ได้เอาเอากินเข้าไปกินเข้าไปเอาสลับกับกล้วยอือหืออือหือน้ำไม่มีอุ้ยยัดเข้าไปโอ้เอาเห็ดเห็ดเห็ด โอ้ย โอ้ย แหม ไม่ได้ทำเนื้อย่างมาโอ้ยเจ้าหญิงบอกเฮ้ยระวังอือหือโดนเต็มเต็มเลยไม่ทันระวังเฮ้ยเอาเอามาอีกแล้วเอามาอีกแล้วอืม น้ำแข็งเหรออุ้ยน้ำแข็งนี่ไหนน้ำแข็งน้ำแข็ง โอ้ยง้าง ยิง ง้างยิง โอ้โหโอ้โหมาหืม มันสวนโอ้โห หอกเบลเลอร์เบล่าเอากินเนื้อดิบเนี่ยแหละอืมซอยจุซอยจุโอ้ย เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนจะวอเทอร์ไบค์ จะหนีไปไหน ง้างยิงเหลืออีกสองนัดเอ้ยเหลืออีกสองลูกโอ้โห พอดีเลย อืมถึงกับร้องโหยหวน อืม เฮ้ย อ้าวหัวใจของเจ้าลูตะ พลังเจ้าการนอนเริ่มหายไปแล้ว อืม โห ให้หัวใจเรามาหนึ่งดวงซะด้วย อืม โอเค เอาละ ได้ Heart Container อ่า Heart Container โอ้เออถูกแล้วช่างเถอะ มาเจ้ารูตะมาปลดพลังของเจ้ากัน มาชำระล้างพิษของกานอนกันเถอะ เอาละครับเพื่อความได้อรรถรสนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะไม่พากนะครับให้ทุกคนได้ดูฉากของเจ้ารูตะนะครับ
Hello, Link. Because of your courage, my spirit is now free. And Ruta as well.
Thank you. For I am now allowed by this freedom to be with you once again. Since I am now a spirit, my healing power would be wasted on me. I have no need of it. So therefore, I would like you to have it. Please accept Mipha's grace. Yesterday, I was awash in a pool of tears. I had nearly given up hope and resigned myself to being trapped here as a spirit for the rest of eternity. But now you're here. All this time my hope was to see you once more. Promise me that you will not hesitate to call upon my power if you ever find yourself in need. Knowing that will let my spirit rest in peace. I must go. Ruta and I have our roles to fulfill. We are both honored to be able to play the role of support. We'll annihilate Ganon together. Farewell. Save her, Link. Save the princess. Save Princess Zelda.
Ruta, we found a way to be useful to Link, and the other champions, of course. Our job will be to help Link as he fights Ganon inside the castle, however we can. Using your ability to drain Ganon of his power is key to our success. This is it. This will be our last chance, and everyone's last hope. If we seal him away, then we can restore peace to Hyrule. And both your duty and mine will be fulfilled. Father, are you well, I wonder? I want you to know I have always followed my heart. I'm sorry I made you worry. I wish I could see you again. Even just once more.
เอาละครับ หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับการรับชมเกม The Legend of Zelda นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะพัฒนาฝีมือในการอัดเกม แคสเกมให้ทุกคนได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับ บางคลิปที่ผ่านมาอาจจะมีแย่บ้างดีบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ ซึ่งผมก็ต้องยอมรับว่าเป็นนักแคสเกมมือใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ